สองเจ็ดศูนย์ อุดรธานีขยับรถด่วน ขณะนี้ถ้าท่านไม่ไปขยับรถล้อหาย
เออ จากกินคือนำข้าเป็นราชาผู้ยิ่งใหญ่ มีเมสีเคียงข้างคอยตุ่มพระนคร เดี๋ยวนี้เกิดเรื่องหอนมีหุ่งใหญ่มาคอยจับหากินคนในเมืองอยู่สุบำสุบเกียง เบื่ออย่างเขาเบิดแผงบ่เหลือแรงสิสืบต่อน้องพี่เอ๋ย
เพคะเสด็จพี่
พี่คิดว่าเสี่ยวน้อยหน่อยปทุมราชเขาเสียก่อนน้องมีความคิดเห็นเป็นประการได้ไหม
เสด็จพี่เพคะ
เอา
เสด็จพี่รู้บ่ว่าบ้านเมืองของเราทุกมือนี้ละซ้ำละสาย
พระองค์ พระองค์เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวพระองค์เดี๋ยว
น่ากลัวเหลือเกินเพคะพระองค์
เดี๋ยวเดี๋ยวพระองค์เดี๋ยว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 
อีเวอร์
ผู้ใหญ่บ้านนี่นี่ ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว แม่มึงตาย มีมึง เอินปอเต็กตึงเอินปอเต็กตึง เอินปอเต็กตึง เอินปอเต็กตึงไว้ ตายแล้วบัดนี้
เสด็จพี่เพคะ บ้านเมืองของเราละซ้ำละสายน่ากลัวเหลือเกิน สิ่งที่หม่อมฉันเป็นห่วงที่สุด ก็คือหญิงน้อยปทุมมา ปทุมมาพระธิดาน้อยของเราจังไหนละพระองค์ ลูกเพคะพระองค์ หม่อมฉันเป็นห่วงเพคะ
น้องพี่เอ๋ยใจเย็นๆพี่เฮียมันก็มีทางแก่อย่างแน่นอน ปทุมมาเอ๋ย
เพคะเสด็จพ่อ
อยากเข้ามาหาพ่ออีกหลายเลย
เชิญคุณหญิงพระเจ้าค่ะ
ปทุมมาจงฟังให้ดีลูกหลาน เดี๋ยวนี้บ้านเมืองของเฮานั่น เกิดโกลาหลอย่างใหญ่หลวง มีหุงมาจับกินชาวเวียงชาววังไก่สิหมดแล้ว พ่อกับแม่ก็เลยคิดว่า เสี่ยวลูกของพ่อนี่เขาไปเสี่ยงไว้ในกล่อง ลูกมีความคิดเป็นประการในลูกหลาน
เสด็จพ่อเสด็จแม่เพคะ ปทุมมาบ่ไปได้บ่เพคะ
อ้าวเป็นอย่างละลูก
ปทุมมาขออยู่นำเสด็จพ่อเสด็จแม่ได้บ่เพคะ
ปทุมมาเอ๋ย บอกไปบ่ได้ลูกหลาน ถ้าเจ้าบอกเขาไปอยู่ในกล่องก็ได้กู หุ่งมาจับกินหลาน พระเยซูนอแท่นแนว ถ้าลูกเขาไปอยู่ในกล่องบุญญาวาสนาคงมีทรงมีคนมาผูกพันพอ ลูกยังสิยังชีวิตอยู่และจะได้สืบบ้านเมืองต่อไปไปซะลูกหลานเนาะ ดอกพี่เอ๋ย
เพคะ
พ่อลูกสาวซอยพี่เด้
ปทุมมา
เพคะเสด็จแม่
ปทุมมาลูกหลาน เจ้าหูจากบ่ว่าบ้านเมืองของเฮามันบ่คือเก่าคือหลังได้ลูก
แม่น
น้ำที่สวมฟ้าปลาสิกินดาว ถึงแม้ว่าพ่อแม่ อำมาตย์ เสนาสิตาย แต่แม่กับพ่อนะขอให้เจ้ามีชีวิตรอด
ขอเดชะพระเจ้าค่ะตอนนี้ทหารทัพหน่วยหนาตายเป็นเบื่อแล้วพระองค์เอ๋ยพระมเหสีกับพระธิดารีบตัดสินใจตอนนี้หุ่งไงลบกินบ้านกินเมืองแล้วรีบตัดสินใจนะเพล่านี่ทหารตายกันเป็นเบื่อแล้วนะพระเจ้าพระมเหสี
ได้ยินบ่ลูกหลาน ตัดสินใจเถอะนะลูกหลานเนาะถือสว่าพ่อกับแม่ขอร้องนะลูก
ถ้าเป็นความประสงค์ของเสด็จพ่อเสด็จแม่ปทุมมาบ่ขาดพระทัยเพคะ
เสด็จพี่เพคะ ลูกยอมทำตามแล้วล่ะเพคะพระองค์
ดีดีมาก สนมเสนาอามาตย์ทั้งหลาย หลังจากนี้ไปพวกเจ้าไปเตรียมสิ่งเตรียมของเตรียมสัมภาระลูกสาวของข้าให้เรียบร้อยเพื่อว่าเขาไปใส่ในกล่องเข้าใจบ่
ถ้าเช่นนั้นพระองค์ทรงวางพระทัยเถอะเดี๋ยวหม่อมฉันจะไปจัดเตรียมพระเจ้าค่ะรีบออกเดินทางเถอะพระองค์เลยหรืออมาทั้งคุณว่าอย่างไรกัน
แต่มีขอสงสัยดิ ถวายทรงเนื้อพระเจ้าค่ะ นี่หมายความว่าพระองค์สิเอาลูกสาวยัดเข้าในกล่องเพื่อจะสืบราชเนี่ยแม่บอพระเจ้าค่ะ
ถูกต้องแล้วอามาตย์
แม่นแม่นล่ะเพคะพระองค์คันบ่เฮ็ดจังสันกุ้งใหญ่สิกินเฮาหมดได้เพคะพระองค์
โอ้ยเขาบอกได้ว่ากุ้งกุ้งหุ้งนกเกี้ยวนี่แหม่กุ้งแม่ในสิไงกินคนได้ปานนั้นมึงก็หาบ่ไปทีบทัวเนาะ
ตัวที่
เอาละเอาละบ่ต้องโมโมเสียกันเถียงกันอยู่เลยสนมเสนาอามาตย์ทั้งหลาย มาไปเอาลูกสาวของพ่อเขาไปเสียเงินในกล่องกันเถอะ
ครับ
ได้ครับ
รีบไปเถอะเพคะพระองค์เดี๋ยวบ่ทันการแล้วเพคะรีบไปเถอะ
ไปลูกนะ
และนิมนต์ครับพระเจ้าค่ะ
มันมันป่านเมี่ยงละซ้ำละใสนกยักษ์ใหญ่มาหาจับกินคน ฝากไปด้วยความฮักความเมตตาของแฟนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณที่ให้ความฮักความแพงเด้อ
ละอายเอ๋ยน้องนี้หักเล่นเล่นบ่เป็นได้ อายอย่าหวานคารมมาหยอกกาย และยานแต่หวานปากบอก แม่นมาลอ ให้หมด ตาย เรามาเจอกันในรอบนี้กันแล้วกันนะคะ หลายใจบ่นอ ปากหวานแม่นบ่ถ้อยคำบ่อ้อยใจ เห็นหน้าว่าหาเอิ้นที่รักเอิ้นแฟนของอาย และยานบ่ใจ พอใจเว้าหลายเกี่ยวพาลมโลก เอาที่บ้านกันนา ยานว่าสิขาดลาดลม อย่ามาตีแถลงลม เกี่ยวผ้าคือว่าย่อไก่ สาวบ้านนอกนา ภาษาซื่อๆดอกอาย และญาติมาตัวหัวใจให้หลงที่เจ้า ลองบอก เฮียตัวน้องให้ลงพระบาได้อย่างเป็นตาคือตัวน้องให้ลงพระบาได้อย่างเป็นตาคือหาทางสิอันมาเกียรให้น้องต้องมนใจจังแม่นอายว่าง่ายเอาเหลือหาทางเพื่อหายมาไกลเจ้าจะไว้อย่าสูงกายเด้อพี่เจ้าจะไว้อย่าสูงกายเด้อพี่อากาศแบบนี้ละเจ้าสิเอินว่าจังใด อยากเอินอายวันหลายใจไม่บ่น้อยเกี่ยวใจผู้ใดแน่ ตามจีบสาวหลายคนแจงลายหล่นสาสายอายแว คงจะอ่อนอ่อนแอ นั่นแน่เมื่อยามหลับตา เอินว่าคนหลายใจ ที่ไม่ใช่ไหมพบใครก็ว่า เคยได้เห็นจังจังอยู่หลายครั้งเป็นหานกาวา หลบลอยใจผู้ใดมาเกี่ยวผ้าผากวางกลางหา เลยใจ แบบใดนอใจของอายแบบใดนอใจของอายหลายหักเกี่ยวลำแหวหักหัวหรือว่าหักแท้แน่แน่จังไม่สิเป็นสุขีละท่าใจไม่มันแต่ตัวใจกันละท่ามันไม่ใช่ อยากเอิดว่าคนหลายใจ แต่เด อาย
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อ ขอบคุณทุกความรักความแพง
จังสีและน้องสองพ่อมาทำสอนนอนคนเดียวได้บ่แต่บ่มีน้องประคองฟัน มีน้องมีสุขเพราะพี่มีทุกข์เมื่อจากกันก็หูว่าคำถามนานมันสิมีเล่ห์ในเป็นเพราะเรื่องการพากันย่างซื้อหมอนข้างดีใจกันสองทางในหมอนข้างใบใหม่ นอนไกลนอนกอดนอนหอมความรักเราถนอมพร้อมเอาใจใส่เบาอ้อยเบาพิน